สวัสดีครับ เรื่องราวที่ผมประสบพบเจอมา เป็นคืนมรณะคืนหนึ่ง ที่เกิดขึ้นกับผม หลังจากที่ไปเข้าห้องน้ำบนเขา ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนวันนั้น ถ้าหากย้อนเวลากลับไปได้ ผมก็สัญญาเลยครับ ว่าผมจะไม่มีวันไปเข้าห้องน้ำตรงนั้นอีก สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้น ต้องขอย้อนกลับไปเมื่อประมาณสัก 8-9 ปีก่อน ซึ่งในตอนนั้นเป็นช่วงที่แฟนของผมหยุดยาว ว่างจากการทำงาน ผมก็เลยวางแผนจะลางาน เพื่อให้หยุดพร้อมกัน แล้วก็จะพาเธอขี่มอเตอร์ไซค์ออกทริปไปเที่ยวด้วยกัน ตอนนั้นหลังจากที่คุยกับแฟน แฟนของผมก็เอาด้วยครับ ผมก็เลยลางานประมาณ 3-4 วัน กะว่าจะเลาะเที่ยวกันสัก 2-3 จังหวัด แล้วก็ค่อยกลับมาทำงานต่อ ซึ่งที่ที่พวกเราคิดจะไปกันนั้น เราก็คิดกันว่าอยากจะขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปทางเหนือ ขี่ขึ้นไปบนภูเขา ไปนั่งชมวิว หรือไม่ก็อาจจะกางเต็นท์ แล้วก็วางแผนสำรองกันว่า ถ้าหากขึ้นไปแล้วไม่สะดวก ก็จะขับมอเตอร์ไซค์ลงมาข้างล่าง ลงมานอนเที่ยวโรงแรมด้วยกัน ในช่วงก่อนวันหยุด ก่อนที่เราจะไปกันนั้น ผมก็นั่งวางแผน ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง จนกระทั่งผมไปเจอภูเขาอยู่ที่ที่หนึ่ง ที่ผู้คนได้บอกกันว่า จุดจุดนี้เป็นจุดชมวิวที่ดี แล้วก็เพิ่งเปิดใหม่ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ แล้วก็มีผู้คนไม่เยอะมาก บรรยากาศค่อนข้างเงียบสงบ แล้วก็สามารถเอารถมอเตอร์ไซค์ขับขึ้นไปถึงด้านบน จนถึงวันที่ไป ผมก็ออกจากบ้านประมาณ 10 โมง แล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปรับแฟนที่หน้าบ้าน ก่อนที่จะออกเดินทางไปด้วยกัน ในวันนั้น ผมก็ขับค่อนข้างเร็วพอสมควร แต่ก็แวะกินข้าวกินอะไรกันไปตลอดทาง จนถึงเวลาประมาณสัก 4 โมงเย็น ผมก็ขับไปถึงที่จังหวัดจังหวัดหนึ่ง ผมก็เลยหันไปคุยกับแฟนว่า เดี๋ยวเราขึ้นไปที่จุดชมวิวกันเลยดีกว่า วันนี้น่าจะทันพระอาทิตย์ตก เดี๋ยวเอาข้าวกล่องขึ้นไปนั่งกินกัน หรือถ้าหากไม่ทัน เดี๋ยวในวันพรุ่งนี้ พวกเราค่อยกลับขึ้นไปใหม่อีกที ในตอนนั้นเมื่อถึงทางแยก ผมก็ขับเลี้ยวเข้าไปเลยครับ ซึ่งทางที่ขับเข้าไปนั้น ก็เป็นถนนดำลาดยางตามปกติ คล้ายๆกับทางเข้าอุทยานทั่วไป ที่เป็นถนนสองเลนสวนกัน มีเส้นสีส้มแบ่งระหว่างกลาง และถึงแม้ทางจะเรียบ แต่เส้นทางก็ค่อนข้างคดเคี้ยว แล้วก็ต้องขับรถอย่างระมัดระวัง หลังจากที่ผมขับเข้าไปเรื่อยๆ ในตอนนั้น ยิ่งเมื่อผมเข้าไปลึกมากขึ้น ท้องฟ้ามันก็เริ่มมืดลง เพราะว่าสองข้างทาง ก็มีแต่ต้นไม้ใหญ่เต็มไปหมด จนเริ่มบดบังแสงอาทิตย์ ทำให้แฟนที่นั่งอยู่ข้างหลังของผม ได้เอามือมาสะกิดที่หลัง แล้วก็พูดกับผมว่า เธอกลัวว่าจะขึ้นไปไม่ทัน อยากให้กลับลงไปข้างล่างก่อน แล้วเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้ ก็ค่อยกลับขึ้นมากันใหม่อีกที แต่จากที่ผมดูเวลาในตอนนั้น มันเป็นเวลาแค่ประมาณ 4:30 นที่พระอาทิตย์ยังไม่ตกดิน แค่แสงอาทิตย์ถูกต้นไม้ใหญ่บดบัง ผมก็เลยบอกกับเธอว่า เดี๋ยวลองขับขึ้นไปอีกสักพักหนึ่งก่อน ระหว่างทาง ก็ให้เธอจองโรงแรมข้างล่างเอาไว้ จะได้ไม่มีอะไรต้องกังวล ตอนนั้นผมก็ขับเข้าไปเรื่อยๆ และเมื่อเข้าไปลึกมากขึ้น ผมก็เริ่มเห็นว่า ยิ่งเข้าไปลึกมากขึ้นเท่าไหร่ มันก็ยิ่งมืดมากขึ้นเท่านั้น แล้วก็กลับกลายเป็นว่า จากถนนที่เป็นถนนลาดยาง ก็เริ่มกลายเป็นถนนที่ผุพัง จนต้องลดความเร็ว และจนกระทั่งในที่สุด จากถนนที่ผุพัง ก็กลายเป็นดินลูกรัง จนทำให้ผม ต้องค่อยๆขับเข้าไป แต่จากสิ่งที่เห็นในตอนนั้น มันไม่ได้ทำให้ผมกลัวเลยครับ แม้ว่าอาจจะไปไม่ถึง แล้วก็ต้องขับรถย้อนกลับมา แต่เมื่อคิดแบบนั้น ก็กลับทำให้ผมยิ่งรู้สึกสนุก ตื่นเต้นมากขึ้นไปกว่าเดิม แล้วก็อยากที่จะขับไปต่อ จนในตอนนั้น หลังจากที่ขับขึ้นไปถึงในจุดหนึ่ง ผมก็เห็นว่า มันมีทางให้เลี้ยวเข้าไป โดยที่เป็นทางดินลูกรัง ลักษณะเป็นทางเล็กๆแค่พอให้มอเตอร์ไซค์ได้ขับสวนกัน โดยที่สองข้างทางมีแต่ป่า มีแต่หญ้าขึ้นสูงเกือบจะท่วมหัว และเมื่อผมมองเข้าไปในตอนนั้น ผมก็กลับเห็นว่า มันมีป้ายชี้เข้าไปด้านใน โดยที่ป้ายได้เขียนว่า เส้นทางลัด ขึ้นไปที่จุดชมวิว แต่คุณผู้ฟังครับ ในขณะที่ผมดูป้ายอยู่นั้น ผมก็กลับเห็นว่า แม้ว่าจะเจอทางลัดแต่ที่ด้านล่างของป้ายตรงนั้น ก็กลับได้มีวงเล็บเขียนเอาไว้อยู่ โดยที่มันได้เขียนว่า เส้นทางอันตราย ไม่ควรขึ้นในเวลากลางคืน แต่สิ่งที่ผมคิดในตอนนั้น ผมก็คิดว่า ผมเป็นคนที่ขับมอเตอร์ไซค์เก่งประมาณหนึ่ง แม้ว่าจะไม่ค่อยได้ออกทริปแต่ก็เคยอบรมอยู่หลายครั้ง ผมก็เลยตัดสินใจว่า คงไม่น่าจะมีอะไรดอก ก่อนที่จะหักเลี้ยว แล้วก็เข้าไปในเส้นทางเส้นนั้น หลังจากที่ผมเลี้ยวเข้าไป แฟนของผมที่นั่งอยู่ข้างหลัง ก็เอื้อมมือมากอดแน่นเลยครับ ซึ่งผมก็รู้แล้วว่า เธอน่าจะเริ่มกลัว แต่ก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นอะไร เพราะเดี๋ยวขึ้นไปถึงข้างบนก็สว่าง แล้วก็น่าจะเจอผู้คน เพราะบนถนนก็ยังมีรอยล้อรถที่ยังดูใหม่ๆ แล้วก็น่าจะเพิ่งขึ้นไปได้ไม่นาน แต่จนเมื่อผมขับขึ้นไปเรื่อยๆ มันก็กลับกลายเป็นว่า เส้นทางมันก็แย่มากเลยครับ เหมือนฝนเพิ่งหยุดตกไปไม่นาน จนจากถนนลูกรังแข็งๆ ที่เป็นหลุมเป็นบ่อ ก็กลับกลายเป็นว่ามีแต่โคลน จนผมต้องเอาขายันพื้นไปตลอดทาง เพื่อระวังไม่ให้รถล้ม จนดินเลอะขึ้นมาถึงหน้าแข้ง ทำให้ผมต้องพยายามขับขึ้นไปแบบทุลักทุเล โอ้โห โคตรมันเลย แต่เธอ เดี๋ยวเธอลงก่อนได้ไหม สงสัยเราต้องเข็นขึ้นไปก่อน เดี๋ยวขึ้นไปถึงตรงดินแห้งๆ ค่อยขี่รถกันขึ้นไปต่ออีกที และในขณะที่ผมขับขึ้นไปนั้น แม้ว่าจะยากลำบาก แต่ผมก็ยังรู้สึกสนุก แต่ด้วยความที่ดินมันเละมาก ก็เลยต้องขอให้แฟนลงก่อน เพื่อที่จะได้ช่วยเข็นรถกันขึ้นไป จนในที่สุด ในช่วงเย็นวันนั้น จากที่ผมคาดการว่าจะขึ้นไปทันดูพระอาทิตย์ตก ก็กลับกลายเป็นว่า ผมกับแฟน ใช้เวลาไปกับการช่วยกันเข็นรถขึ้นไป เป็นเวลาเกือบชั่วโมง จนทำให้ในที่สุด ท้องฟ้าก็มืด ก่อนที่ผมกับแฟนจะขึ้นไปถึงด้านบน และหลังจากที่ผมกับแฟน พยายามช่วยกันอยู่พักใหญ่ ในเวลาประมาณ1 ทุ่มตรง พวกเราก็ขึ้นไปถึงจุดจุดหนึ่ง ซึ่งมันเป็นลานดินโล่งๆ แล้วก็มีม้านั่งอยู่ 3-4 ตัว ซึ่งสิ่งที่ผมเห็นในตอนนั้น จากที่คาดการว่าจะมีคน มันก็กลับกลายเป็นว่า มันไม่มีคนอยู่เลยแม้แต่คนเดียว แม้แต่ไฟสักดวงก็ยังไม่มี มีเพียงแค่แสงไฟของรถมอเตอร์ไซค์ที่ผมขับมา น่ากลัวจังเลยพี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ดีกว่า หนูว่าเรารีบลงไปกันเถอะ จากสิ่งที่ผมเห็นในตอนนั้น มันน่ากลัวจริงๆครับ คือทุกอย่างมันมืดหมด จะนั่งดูพระอาทิตย์ตกก็ไม่ทัน คนก็ไม่มี จะนั่งกินอะไรก็ลำบาก ผมก็เลยบอกกับแฟนว่าโอเค เดี๋ยวเรากลับลงไปข้างล่างกัน แต่ในตอนนั้นผมก็คิดครับ ว่าถ้าหากจะให้กลับลงทางเดิม ก็คงจะต้องลำบาก สอนกันลงไปรถก็อาจจะล้ม หรือถ้าหากจะให้ลงเดินแล้วเข็น ก็คงจะต้องใช้เวลาอีกเป็นชั่วโมง อยู่บนทางที่ทั้งมืดทั้งเปลี่ยว แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเจออะไรนอกจากนั้น ผมก็เลยบอกกับแฟนครับ ว่าเราน่าจะอยู่บนนี้กันก่อน อย่างน้อยก็ปลอดภัย เผื่อว่าจะมีใครขึ้นมา แต่ในตอนนั้นเองครับ ในขณะที่ไฟหน้ามอเตอร์ไซค์ของผมส่องไป ผมก็เห็นว่าที่อีกฝั่งหนึ่ง ที่ไม่ใช่ฝั่งที่ผมขึ้นมา มันก็มีป้ายป้ายหนึ่งตั้งอยู่ และเมื่อเดินเข้าไปอ่าน มันก็เขียนว่า ทางลงไปที่ถนนจุดๆๆซึ่งก็คือถนนเส้นหนึ่ง ที่อยู่ด้านล่างของภูเขาลูกนี้ เมื่อเห็นแบบนั้น ผมก็เลยบอกแฟน ว่าเดี๋ยวเราลงไปทางนี้กันดีกว่า เพราะเป็นทางออกไปที่ถนนใหญ่ ซึ่งทางน่าจะดีกว่ามากๆ จะได้ไม่ต้องลงไปลุยโคลน แล้วก็เสี่ยงรถล้มแบบนั้น หลังจากที่แฟนขึ้นรถมา ผมก็ค่อยๆขับลงไป ซึ่งทางที่ขับลงไปนั้น แม้ว่าจะเป็นอีกเส้นทางหนึ่ง แต่ก็ยังเป็นทางลูกรังเหมือนเดิม แต่ก็โชคดีตรงที่ว่า ทางตรงนั้นยังค่อนข้างแห้ง ไม่ได้เป็นโคลน เหมือนทางที่ผมขับขึ้นมา ผมก็ขับลงมาเรื่อยๆครับ จนเวลาผ่านไปสักระยะหนึ่ง น่าจะประมาณเกือบครึ่งชั่วโมง จากที่ผมรู้สึกว่า รู้สึกโชคดีที่ลงมาทางใหม่ ผมก็แอบคิดแล้วครับ ว่าผมคิดผิดหรือเปล่า ที่เสี่ยงลงมาทางใหม่นี้ เพราะขนาดผมขับมาค่อนข้างนาน แต่ทุกอย่างก็กลับยังมืดหมด ไม่เจอคนแม้แต่คนเดียว แล้วก็ไม่มีทีท่าว่าจะเจออะไรเลย แต่ในตอนนั้นเองครับ ในขณะที่กำลังคิด แล้วก็รู้สึกไม่ดี ก็กลับโชคดีที่ว่า ผมเห็นเหมือนกับจุดพักรถอยู่จุดหนึ่ง ลักษณะเป็นลานดินอยู่บนเนินเขา โดยที่มันก็มีที่พัก คล้ายๆกับเป็นของเจ้าหน้าที่ ซึ่งถึงแม้จะทำให้ผมดีใจ แต่หลังจากที่ผมจอด แล้วก็มองเข้าไปตรงนั้น ผมก็กลับพบว่า ในพื้นที่ตรงนั้น รวมทั้งในบ้านพักของเจ้าหน้าที่ มันก็กลับไม่มีใครเลย แม้แต่คนเดียว ไม่ต้องกลัวนะ น่าจะใกล้ถึงแล้วล่ะ ตรงนี้มีบ้านพักเจ้าหน้าที่ อีกนิดเดียว พี่ว่าก็น่าจะถึงแล้ว ตรงนี้มีห้องน้ำพอดี เดี๋ยวเราเข้าห้องน้ำกันก่อนก็แล้วกัน สิ่งที่ผมเห็นในตอนนั้น แม้ว่าจะไม่มีคน แต่ตรงบ้านพักของเจ้าหน้าที่ ตรงจุดพักรถตรงนั้น ได้มีอาคารห้องน้ำอยู่หลังหนึ่ง ที่ตั้งเรียงกันอยู่ประมาณ 5-6 ห้อง โดยที่ผมจอดมอเตอร์ไซค์เอาไว้ข้างหน้า แบบที่ไม่ได้ดับเครื่อง ก่อนที่จะเปิดไฟหน้าเอาไว้ แล้วก็ส่องเข้าไปที่ห้องน้ำ หลังจากนั้น ผมกับแฟนก็เลยเดินเข้าไป ซึ่งในตอนนั้น พวกเราไม่ได้สนห้องน้ำหญิงชายแล้วครับ โดยที่เลือกเข้าเอาห้องน้ำสองห้องติดกัน ก่อนที่จะเกิดเรื่องที่ว่า ผมได้เกิดปวดหนักขึ้นมาพอดี ก็เลยนั่งทำธุระ โดยที่แฟนก็ยังนั่งอยู่ห้องข้างๆกัน แต่แล้วคุณผู้ฟังครับ ในห้วงเวลาแห่งความมืด กับช่วงเวลาที่มีผมกับแฟนแค่สองคน มันได้เกิดเรื่องบางอย่างขึ้น แบบที่ผมไม่คาดเดา สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้น ในขณะที่ผมนั่งทำธุระอยู่ มันก็ปรากฏว่า อยู่ๆ ผมได้ยินเสียงคนคนหนึ่งเดินเข้ามา ซึ่งผมก็ตกใจครับ เพราะว่าในตอนแรก ผมก็เห็นชัดๆเลยครับ ว่าที่นี่มันไม่มีคน ก่อนที่จะคิดเป็นห่วงมอเตอร์ไซค์ เพราะผมไม่ได้ดับเครื่อง แล้วก็เสียบกุญแจทิ้งเอาไว้ แต่ถึงตอนนั้น อีกใจหนึ่งลึกๆ ผมก็แอบอุ่นใจนะครับ ว่าอย่างน้อยที่นี่ก็ไม่ได้มีแค่ผมกับแฟนแค่สองคน รวมทั้งเขาก็อาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ ที่ออกมาดูแลพวกเรา ฮัลโหล ฮัลโหล ได้ยินไหม เดี๋ยวจะฆ่าให้หมดเลย เดี๋ยวจะฆ่าทิ้งไม่ให้เหลือสักคนเลย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้น เหตุการณ์ได้กลับตาลปัตรจากที่ผมคิดว่าเป็นเจ้าหน้าที่ กลับได้กลายเป็นเสียงของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่กำลังคุยโทรศัพท์ โดยสิ่งที่เขาคุยในตอนนั้น ก็ได้ทำให้ผมต้องขนลุกเกลียว เสียวสันหลังวาบ จนต้องเลิกทำธุระในทันที เพราะสิ่งที่ผู้หญิงคนนั้นพูด เขาได้พูดกับปลายสายว่า เดี๋ยวเขาจะฆ่าคน เดี๋ยวจะฆ่าให้หมดเลย เมื่อได้ยินแบบนั้น ผมก็พยายามแอบฟังอยู่ในห้องน้ำซึ่งก็ยังได้ยินอยู่ตลอด เหมือนกับว่าเขาเดินผ่านไปผ่านมา แล้วก็คุยอยู่แบบนั้น โดยที่เขาบอกว่าจะฆ่าคน ซึ่งมันก็ทำให้ผมตกใจ แล้วก็รู้สึกกลัวมาก รวมทั้งเป็นห่วงแฟน แต่จะโทรหาก็ไม่กล้า รวมทั้งไม่กล้าตะโกนข้ามไป เพราะกลัวว่าเขาจะได้ยิน แล้วจะเกิดอันตรายขึ้นมา สิ่งเดียวที่ผมทำได้ในตอนนั้น ก็คือพยายามแอบมองจากใต้ประตู และสิ่งที่เห็นครับ ก็คือผมเห็นขาของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ใส่รองเท้าแตะสีดำกับกางเกงยีนกำลังเดินวนไปวนมา อยู่ที่หน้าห้องน้ำแบบนั้น ผมรู้สึกกลัวมาก แต่ก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง ก็เลยได้แต่ภาวนาอยู่ในใจ ว่าขออย่าให้แฟนเปิดออกมา เพราะถ้าหากเปิดออกมาแบบนั้น ก็อาจจะทำให้เกิดเรื่องไม่ดี และจากสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้น เวลาได้ผ่านไปประมาณ15 นาที ที่ผมยืนนิ่งอยู่ในความเงียบ แอบฟังเขาคุยโทรศัพท์แต่แล้วก็ปรากฏว่า จนกระทั่งถึงในช่วงหนึ่ง ที่ผมรู้สึกว่า ทั้งเสียงคุยโทรศัพท์ทั้งเสียงเดินของเขา มันได้เงียบหายไป ในตอนนั้น ผมก็เลยก้มหน้าลงไปมองที่ใต้ประตู แล้วก็เห็นว่า ผู้หญิงที่เดินอยู่หน้าห้องน้ำตรงนั้น เขาได้หายไปแล้ว ถึงตอนนั้น ผมตัดสินใจเลยครับ แล้วก็เปิดประตูห้องน้ำออกมา ซึ่งก็โชคดีจริงๆครับ เมื่อทันทีที่เปิดออกมา ผมก็เห็นแฟนยืนอยู่พอดี ก็เลยรีบบอกกับเธอว่า ให้รีบไปกันเถอะ ก่อนที่จะมีอันตราย แล้วผมก็ตะโกนบอกให้เธอ รีบขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ในทันที จนหลังจากที่ขับออกมา ผมก็รู้สึกโล่งใจเอามากๆก็เลยหันไปถามกับแฟนว่า เมื่อสักครู่ได้ยินไหม เสียงใครก็ไม่รู้มาคุยโทรศัพท์ ที่บอกว่าจะฆ่าคน แต่หลังจากที่ผมถามออกไป แฟนของผมก็ไม่ตอบอะไร ตอบมาแค่คำว่าอือคำเดียว ก่อนที่จะเงียบไป สิ่งที่ผมคิดในตอนนั้น ผมคิดว่าเธอน่าจะกลัว ก็เลยไม่อยากเซ้าซี้ แล้วก็ไม่อยากถามอะไรต่อ แต่หลังจากที่ขับมาเรื่อยๆเพียงเท่านั้นแหละครับก็ปรากฏว่า อยู่ๆแฟนของผมก็เริ่มมีอาการแปลกๆโดยที่เธอเอามือของเธอ ล้วงเข้ามาในเสื้อของผม มาจับที่บริเวณหน้าท้อง ผมก็เลยรีบบอกว่า ผมไม่เล่นเดี๋ยวรถล้มแต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น ก็เหมือนกับว่าเธอเอาเล็บกรีด จนทำให้ผมรู้สึกได้เลยว่า เล็บของเธอคมเอามากๆจนทำให้ผมรู้สึกเจ็บ แล้วก็รู้สึกว่าถ้าหากว่าเธอกรีดลงไปจริงๆ ก็อาจจะทำให้ผม ถึงตายได้อย่างแน่นอน ด้วยความกลัวและความคิดฟุ้งซ่านในตอนนั้น ผมก็เลยดุเธอออกไป บอกว่าไม่เล่น ผมกำลังขับรถอยู่ อย่าทำอะไรแบบนั้น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับ หลังจากที่แฟนของผมเอามือออกไป มันเกิดอะไรขึ้นทราบไหมครับ อยู่ๆมันได้เกิดเรื่องที่ว่าเธอได้ยื่นหน้ามา ผ่านมาทางไหล่ด้านขวา ก่อนที่เธอจะแลบลิ้น มาเลียที่คอด้านขวาของผม ลากไปจนถึงท้ายทอย ผมตกใจมากเลยครับ แล้วก็รู้สึกโมโหมากว่าทำไมอยู่ๆเธอถึงเล่นอะไรแบบนั้น แต่สิ่งที่รู้สึกได้อีกอย่างหนึ่ง ก็คือรู้สึกเหมือนกับว่า เธอไม่เป็นตัวของตัวเอง เหมือนกับถูกผีเข้า หรือว่ามีอะไรสักอย่าง ได้เกิดขึ้นกับเธอ และหลังจากที่เธอทำแบบนั้น เธอก็ยังเลียท้ายทอยของผมไม่หยุด จนผมรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วจริงๆไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็เลยตัดสินใจว่าจะจอด ซึ่งในตรงนั้น มันก็เป็นสะพานข้ามคลองเล็กๆพอดี จนหลังจากที่ขับข้ามไป ผมก็เลยจอดแล้วก็รีบลงจากรถในทันที ตอนนั้นหลังจากที่ลงมา แฟนของผมก็ลง แต่สิ่งที่ผมเห็นก็คือว่า หลังจากที่เธอลงมา เธอก็กลับเดินข้ามสะพานกลับไป แล้วก็ไปนั่งยองๆหันหลัง ก่อนที่จะนั่งหัวเราะอยู่ตรงนั้น โดยที่ผมก็เห็นว่าเธอเอามือข้างหนึ่งขึ้นมาแนบหู ผมก็เลยรีบตะโกนถามออกไป ถามว่าเธอเป็นอะไร และเพียงเท่านั้นแหละครับ หลังจากที่ตะโกนถามเธอ เมื่อเธอหันหน้ากลับมา ผมไม่อยากเชื่อเลยครับ ว่าสิ่งที่เห็นในตอนนั้น คนที่อยู่ข้างหน้าของผม กลับเป็นผู้หญิงตัวสีดำ มีผมยาว เล็บยาวเหมือนกับไม่ใช่คน โดยที่ในมือของเขากำลังถือโทรศัพท์ แล้วก็กำลังแนบหูอยู่ ผมแทบช็อกเลยครับ เมื่อได้เห็นว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้า แล้วก็ซ้อนท้ายมา มันไม่ใช่แฟนของผม และสิ่งที่ผมได้ยินครับ ก็คือผู้หญิงคนนั้น เขาได้พูดกับผมว่า ไม่ต้องกลัว กูไม่ฆ่ามึงหรอก แต่มึงต้องไปอยู่กับกู หลังจากที่ได้ยินเท่านั้นแหละครับ คือมันก็ชัดเลยครับ ว่าจากคำพูด แล้วก็พฤติกรรมทุกอย่าง ผู้หญิงคนนั้นก็คือคนที่บอกว่าจะฆ่าคน แล้วก็เดินอยู่หน้าห้องน้ำและเมื่อพอรู้แบบนั้น มันก็ทำให้ผมตกใจ จนสติแตกในทันที แล้วก็รีบหันหลังวิ่งหนีออกมา แต่หลังจากวิ่งหนีออกมาได้สักพักหนึ่ง ผมก็เริ่มตั้งสติได้ แล้วก็คิดขึ้นมาได้ว่า ถ้าหากว่าเป็นแบบนั้น อะไรก็ไม่รู้ซ้อนท้ายของผมมา แล้วแฟนของผม เธอได้หายไปไหน เมื่อผมคิดได้แบบนั้น ผมก็เลยตัดสินใจว่าจะวิ่งกลับไปที่รถมอเตอร์ไซค์จนเมื่อวิ่งกลับไปถึง ผมก็เห็นว่าผู้หญิงที่คุยโทรศัพท์ แล้วก็ซ้อนท้ายรถของผมมา เธอได้หายไปแล้ว ตอนนั้นก็เลยรีบขับมอเตอร์ไซค์กลับไปตรงไปที่ห้องน้ำในทันที และจนเมื่อกลับไปถึง ผมก็รีบจอดรถ แล้วก็วิ่งตรงไปที่ห้องน้ำแต่แล้วก็ปรากฏว่า หลังจากที่ผมจับประตู กลอนก็ยังถูกล็อกอยู่ ผมก็เลยรีบตะโกนเข้าไป บอกว่านี่ผมเอง ผมกลับมารับแล้ว ให้เธอรีบออกมา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับ หลังจากที่ตะโกนเข้าไป ทุกอย่างก็เงียบหมด จนผมรู้สึกว่า น่าจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับเธอ หลังจากนั้น ผมเลยพยายามผลักประตูห้องน้ำเข้าไป จนหลังจากที่ประตูเปิด สิ่งที่เห็นครับ ผมก็ได้พบว่า ผมเห็นแฟนของตัวเอง ล้มพิงอยู่กับผนังห้องน้ำ โดยที่มีเลือดออกปากออกจมูก และมีปัสสาวะราดกางเกง ทันทีที่ผมเห็นแบบนั้น ผมก็รีบเข้าไปจับตัวของเธอในทันที แล้วผมก็พบว่า สิ่งที่ทำให้ผมช็อกที่สุด แล้วก็แทบจะเป็นบ้าในคืนนั้น ก็คือแฟนของผม ตัวของเธอเริ่มเย็นหมดแล้ว และเมื่อเอามือไปอังที่จมูก ผมก็พบว่า แฟนของผม เธอได้เสียชีวิตไปแล้ว ผมแทบจะเป็นบ้าจริงๆครับ ได้แต่นั่งกอดศพแฟนอยู่แบบนั้น เป็นเวลามากกว่า2 ชั่วโมง ที่ผมโทรหาเจ้าหน้าที่ กว่าที่ทางกู้ภัยและตำรวจจะขึ้นมา โดยที่ผมได้แต่นั่งสาปแช่ง แล้วก็ตะโกนให้ผู้หญิงคนนั้นออกมา แต่ทว่าก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โดยที่ผลสรุปสุดท้ายได้ออกมาว่า แฟนของผมเธอหัวใจวาย แล้วก็เสียชีวิตไปแบบเฉียบพลัน ในขณะที่เข้าห้องน้ำสุดท้ายในคืนนั้น ผมได้เสียแฟนของผมไปจริงๆ แบบไม่มีวันกลับ ซึ่งจากสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็เจอทั้งหมดในคืนนั้น ผมคิดว่าแฟนของผมโดนฆ่า จากอะไรก็ตามแต่ ที่ไม่น่าจะใช่คน ที่เดินวนเวียนอยู่หน้าห้องน้ำ ตั้งแต่แรกนั้น ซึ่งเมื่อผมมาถามกับเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่า พื้นที่แถวๆนั้น มีสิ่งต่างๆอยู่มากมาย ตอนกลางคืน เขาไม่มีใครขึ้นมากัน เพราะสิ่งต่างๆเหล่านั้น มันมีทั้งอสุรกายที่อยู่ในป่า บางทีก็มีคนมาโบกรถ พอขึ้นมาก็หายไป อีกทั้งยังมีเสือสมิง มีทั้งสัมภเวสี ที่ไม่ใช่มนุษย์แบบพวกเราอยู่อีกมากมาย ที่คอยดักคนที่ผ่านทางมา และการที่ผมเป็นคนนอกพื้นที่ แต่กลับมาจอดรถมอเตอร์ไซค์ อยู่จนดึกดื่นมืดค่ำแบบนั้น ก็ไม่แปลกเลยว่า จะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเรา ในท้ายที่สุด ผมก็ไม่เคยคิดเลยว่า ผมจะเสียแฟนไปแบบนั้น อาจเป็นเพราะความดื้อของผมเอง ที่พยายามดันด้นขึ้นไป แบบไม่รู้เรื่องรู้ราว จนทำให้เกิดเรื่องขึ้นแบบนั้น แล้วผมก็ไม่รู้จริงๆครับ ว่าทำไมผมถึงสะเพร่า ทิ้งแฟนเอาไว้ที่ห้องน้ำ ก่อนจะขับรถออกไปพร้อมกับอะไรบางอย่าง ที่ไม่ใช่คนแบบนั้น